การที่พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทย เพราะนั่นหมายถึงอำนาจในการต่อรองนโยบาย จะสูงที่สุดเท่าที่พรรคนี้เคยมีอำนาจมา และแน่นอนว่ากัญชาซึ่งเป็น DNA ของพรรคนี้ อาจจะต้องถูกหยิบยกขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่อย่างเลี่ยงไม่ได้หรือไม่ ที่ผ่านมาคนไทยยังคงมีกังวลเรื่องสุญญากาศทางกฎหมายที่เคยเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ปัญหาปากท้องและเศรษฐกิจที่รุมเร้าทำให้ความหวังเรื่องพืชเศรษฐกิจใหม่กลับมามีน้ำหนัก หากภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล ข่าวนี้จะกระทบคนสองกลุ่มทันที คือกลุ่มผู้ประกอบการ และกลุ่มผู้ปกครองที่ห่วงลูกหลาน เมื่อภูมิใจไทยเป็นแกนนำไม่ใช่แค่พรรคร่วม น้ำหนักของนโยบายจะเปลี่ยนจากการขอความร่วมมือเป็นวาระแห่งชาติทันที และคำว่ากัญชาเสรีอาจถูกนำมาปัดฝุ่นอีกครั้ง นี่คือ TOPIC Thailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบบทวิเคราะห์ข่าวเชิงวิชาการของเรา คุณผู้ชมสามารถให้การสนับสนุนเราได้โดยตรงผ่าน QR Code บนหน้าจอนี้ครับ วินาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าสปอตไลท์ทางการเมืองฉายไปที่พรรคภูมิใจไทย ในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งคำถามและข้อกังวลหนึ่งที่ดังก้องบนหัวเราตอนนี้ คือนโยบายกัญชาเสรีที่เปรียบเสมือนลายเซ็นของพรรคจะถูกผลักดันกลับมาอีกหรือไม่ หลายคนจำภาพกัญชาเสรีในอดีต ที่มีทั้งดอกผลทางเศรษฐกิจ และภาพจำด้านลบจากภาวะสุญญากาศทางกฎหมาย แต่ถ้าการกลับมาครั้งนี้ ในฐานะผู้นำรัฐบาลเต็มตัว เกมนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ ย้อนกลับไปในช่วงที่ผ่านมา การปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 สร้างปรากฏการณ์กัญชาฟีเวอร์ แต่ก็ตามมาด้วยปัญหาการควบคุมที่ไม่ทั่วถึง การขาดพรบกัญชากัญชงที่ชัดเจนทำให้เกิดการใช้ในทางนันทนาการอย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งขัดต่อเจตนารมณ์เพื่อการแพทย์และสุขภาพ ข้อมูลทางกฎหมาย แม้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขจะระบุให้ช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุม แต่การบังคับใช้จริงในภาคสนามยังพบช่องโหว่ นี่คือแผลเป็นที่รัฐบาลใหม่ต้องรักษาหากต้องการเดินหน้าต่อ หากเรามองข้ามดราม่าสังคม แล้วเจาะลึกที่ตัวเลข ทางการตลาดกัญชาโลกยังคงเติบโต สถิติจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยเคยประเมินมูลค่าตลาดกัญชงกัญชาของไทย ว่าอาจสูงถึง 21,000 ล้านบาท หากมีการส่งเสริมอย่างเป็นระบบ โอกาสของไทยมีข้อได้เปรียบด้านภูมิอากาศและสายพันธุ์ที่เป็นที่ยอมรับระดับโลก หากรัฐบาลภูมิใจไทยผลักดันให้เป็น Medical Hub อย่างแท้จริง รายได้จากการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Wellness Tourism จะเป็นตัวขับเคลื่อน GDP ใหม่ของประเทศ การกลับมาครั้งนี้ รัฐบาลอาจจะไม่เน้นคำว่าเสรี แต่จะเน้นคำว่าควบคุมและสร้างมูลค่า หรือ regulated and monetized เพื่อลดแรงต้านหากจะฟื้นคืนชีพจริง ๆ โอกาสการรีเทิร์นรอบนี้จะไม่ใช่การปล่อยผี แต่จะเป็นการจัดระเบียบ มีความเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลจะเร่งดันพรบกัญชากัญชงฉบับสมบูรณ์ออกมาบังคับใช้ Scenario ที่คาดว่าจะเกิด เราตั้งสมมติฐานไว้ 3 ข้อ คือ 1. Zoning ที่ชัดเจน ห้ามสูบในที่สาธารณะเด็ดขาด มีบทลงโทษรุนแรง 2. License System การปลูกเพื่อการค้าต้องขอใบอนุญาตที่เข้มงวดขึ้น เพื่อป้องกัน supply ล้นตลาดและคัดกรองผู้เล่น 3. Medical First เน้นการใช้ในโรงพยาบาลและคลินิกแพทย์แผนไทยเป็นหลัก เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับนโยบาย ในทางกฎหมาย กัญชายังคงมีสถานะกึ่งกลาง หากรัฐบาลใหม่ไม่ระวัง อาจถูกโจมตีด้วยมาตราทางกฎหมายระหว่างประเทศ หรือ UN Single Convention on Narcotics Drug ซึ่งไทยเป็นภาคีสมาชิก การออกแบบนโยบายจึงต้องฉลาดพอที่จะบอกโลกว่านี่คือยา ไม่ใช่ยาเสพติด ข้อมูลอ้างอิง กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ระบุว่าตำรับยากัญชามีประโยชน์ในการรักษาโรคหลายชนิด เช่นนอนไม่หลับ ปวดคอเนื้อ และมะเร็งระยะท้าย ข้อมูลนี้จะเป็นเกราะป้องกันสำคัญของรัฐบาลหากจะทำจริง ๆ แต่ท่ามกลางการขยับตัวของว่าที่รัฐบาลใหม่ เสียงสะท้อนจากภาคสังคมอาจจะเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงใจ ซึ่งจะมีการตั้งคำถามแน่นอน ถ้าการ รีเทิร์น ของกัญชาครั้งนี้จะซ้ำรอยเดิมหรือไม่ แต่โอกาสที่นโยบายนี้จะยังไม่ถูกหยิบขึ้นมาในช่วงแรกก็เป็นไปได้สูง เพราะถ้าหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่ โอกาสที่จะนับถอยหลังรัฐบาลก็อาจจะเริ่มต้นขึ้น แต่โอกาสในการนำกลับมาก็มีสูงเช่นกัน เพราะเป็นช่วงที่มีอำนาจเต็มที่สุด หากกัญชาจะ รีเทิร์น ในรัฐบาลภูมิใจไทย ก็จะเป็นกัญชาเวอร์ชั่น 2.0 แต่จะไม่ได้กลับมาในชุดเสรีสุดขั้วเหมือนช่วงสุญญากาศ มันจะกลับมาในชุดกาวน์ของคุณหมอ รัฐบาลอาจจะใช้กลยุทธ์เข้มงวดเพื่อเติบโต แต่ประชาชนต้องจับตาดูพรบฉบับใหม่อย่างใกล้ชิด เพราะนั่นคือกติกาที่จะชี้ชะตาว่า กัญชาไทยจะเป็นทองคำเขียว หรือหลุมดำในสังคมไทย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ กัญชาเสรีมีโอกาสจะ รีเทิร์น ในรัฐบาลอนุทินชุดใหม่นี้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ นี่คือ TOPIC Thailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ